เฮ้ย หายจริงว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใช้ได้จริงๆด้วยอ่ะ ไหนดูรูปหน่อยสิมีรูปอะไรเด็ดๆไหมนะ เฮ้ย นั่น รูปผู้หญิงคนนั้นนี่ สวัสดีครับโทรศัพท์คุณเสียตรงไหนล่ะครับ คุณ ทำไม หน้าคุณเลอะแบบนี้ อันนี้
ฉันให้
ให้เลยเหรอครับ แต่ ผมว่า มันยังใหม่อยู่นะครับ ขายได้ราคาดีเลยนะเนี่ย
ฉันไม่จำเป็นต้องใช้เงินแล้ว
คุณคุณจะทำอะไรอ่ะ อ้าว เฮ้ย เอ้า เป็นบ้าหรือเปล่าวะ คนอะไรไม่ต้องการเงิน ต้องขโมยมาแน่เลย สงสัยคงเป็นพวกโจรกระจอกแน่เลย คิดว่าหน้าจอเสียแล้วคงขายไม่ออก ทั้งท่าทาง น้ำเสียง เหมือนลางไม่ดีเลยอะ ไม่ได้การแล้ว
ตะวัน
ขอให้อย่าเป็นอย่างที่คิดเลย
รอแม่ก่อนนะ
เฮ้ยคุณคุณ
ปล่อยฉันนะ เฮ้ย คุณมาช่วยฉันไหมทำไม
คือว่า ผมซ่อมโทรศัพท์ให้คุณได้แล้วอ่ะ
ฉันให้คุณไปแล้วจะซ่อมมันทำไม อยากได้เงินเหรอ
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
อ่ะเอาไป
ผมไม่ได้ต้องการเงินคุณ แต่คุณอย่าทำแบบนี้เลย
นี่มันชีวิตฉัน นายไม่มีสิทธิ์มาห้าม
ถ้าลูกคุณรู้เนี่ย ลูกคุณคงจะเสียใจ
คุณรู้เรื่องลูกฉันได้ไง
ตามผมมา นั่งสงบสติอารมณ์อยู่ตรงนี้ก่อนนะ
นายมาช่วยฉันทำไมอะ โทรศัพท์ฉันก็ให้ไปแล้วนี่เอาไปขายสิ
เออคือว่า ผม เห็นรูปนี้ในโทรศัพท์ของคุณนะ
นายอยากได้เลยก็บอกฉันมาเลยฉันให้นายได้ทุกอย่าง แค่ปล่อยฉันไป ฉันคิดถึงลูกอะ
ผมรู้ว่าคุณเสียใจ แล้ว แล้วสามีคุณล่ะ ถ้าเขาเสียคุณไปเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง
ผู้ชายที่เห็นแก่ตัวแบบนั้นเหรอ เขาไม่ใช่สามีฉัน เป็นไรนะคะ พี่มิงเหลียน
หวาน
พี่ทำแบบนี้ทำไมอะ ฉันเสียใจที่ลูกเสียไปยังไม่พอยังต้องมาเห็นสามีตัวเองนอกใจอีกเหรอพี่ไม่สงสารฉันบ้างเหรอ
หวานเสียลูกคนเดียวได้ไง พี่ก็เสียใจไปเหมือนกัน พี่ก็เลยต้องหาคนมาปลอบใจนี่ไง ก็หวานไม่สนใจพี่อ่ะเอาแต่กอดโกรธลูกเอาแต่ร้องไห้ทั้งวันแบบเนี้ย
เห็นแก่ตัว ฉันยังไม่ไปหาผู้ชายมาปลอบใจเลย พี่หักหลังฉัน ถ้างั้นอะเราก็หย่ากัน
ไม่หย่าพี่ไม่หย่าแค่เรื่องลูกอ่ะพี่ก็เสียใจมากพอแล้ว อย่ามาทำร้ายจิตใจพี่ด้วยการพูดเรื่องใหญ่เลย
เราจะทนทำร้ายความรู้สึกกันไปทำไม ถ้าผู้หญิงคนเนี้ยเขาสามารถปลอบใจพี่ได้ พี่ก็หย่ากับฉันเถอะ ถ้าไม่อย่างนั้นอะ ฉันจะถ่ายรูปพี่แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เอาไปฟ้องหย่า
หวาน อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ปะ แค่นี้ก็จะเครียดตายห่าแล้วเฮ้ย
ทำไมสัมผัสไม่ได้เลย พี่หมิงเหลียน รูปลูกอยู่ในนี้นะ ถ้ามันเปิดไม่ได้ขึ้นมาจะทำยังไง
หวาน พี่พี่ขอโทษอ่ะพี่ไม่
พอกันที ฉันจะไม่ทนอยู่กับพี่อีกแล้ว
หวานเดี๋ยวก่อนหวานหวาน
เออ งั้นก็ ลบรูปนี้ออกไปหมดเลย เก็บไว้ก็ รกสมองเปล่าๆ
ฉันไม่เหลือใครแล้วจริงๆ สามีที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ก็ทิ้งฉันไม่มีความสุขกับคนอื่น ลูกที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาจากฉันไปแล้ว ฉันไม่อยากอยู่แล้ว
คุณ ลูกคุณเขาไม่ได้หายไปไหนหรอกนะ เขายังอยู่ในความทรงจำคุณเสมอ ถ้าคุณไม่ลืมเขาเนี่ย เขาก็ไม่มีวันหายไปหรอก สามีเก่าของคุณน่ะ มันไม่มีค่าพอสำหรับคุณหรอก ตอนนี้สิ่งที่มีค่าที่สุด ก็คือตัวคุณ แล้วก็ความทรงจำดีๆของคุณและลูก
ตะวัน แม่ขอโทษนะ แม่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ร้องออกมาให้หมดเลยคุณ ผมจะคอยปลอบคุณอยู่ตรงนี้เอง
ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยเตือนสติฉัน แล้วก็ช่วยกู้ความทรงจำดีๆของฉันกลับคืนมา เดี๋ยวฉันจะจ่ายค่าซ่อมโทรศัพท์ให้ค่ะ
ผมไม่เอาหรอกครับ แค่ผมได้ช่วยคุณเนี่ย ผมก็ถือว่า มันเป็นค่าซ่อมของผมแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรนะครับ
ตะวัน แม่จะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งนะ